เด็กเนื้อสาวซ้ำน้อยครับเห็นปะ
ครับผม ถ้าประมาณสัก18 19ก็ ระวังนะครับผม ไม่ใช่ระวังไม่นะครับ <laughs> ระวังติดคุก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เรรันchannel
channel หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับ ของเราวันนี้ผมจะพามารีวิวครับบ้านคุณนายพรนะครับ ตอนแรกเขา ตั้งเป้าว่าจะทำงบไว้ที่ 500,000 บาทครับทำบ้านสวนหลังเล็กๆนะครับ เสียงบอกผมนะครับ แต่ตอนนี้หมดไป600,000แล้วห้องนอนยังไม่ได้นะครับ บานปลายแล้วก็ปลายบานนะครับ นี่ครับ
600,000ตอนเนี้ยแพงไป
มีฮอดสระว่ายน้ำครับนี่ครับเอาไว้ให้เด็กๆมาเล่นครับ เสร็จบักเล่กูได้แท้ นี่ครับสระว่ายน้ำ คุณนายพรครับสระว่ายน้ำนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ตั้งงบไว้ 100,000หมดประมาณไม่ต่ำกว่า200,000ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูช่างกำลังทำอยู่ครับ ช่างก็ไม่ใช่คนที่ไหนอื่นไกลครับ สามีครับ นี่ครับทีมงานช่างครับ เรามาดูครับ ตอนนี้ทำอะไรครับเชิญหน่อยครับ
ติดไฟครับ
ติดไฟครับ เอาคุณไม่มีไฟเหรอครับ โอ้ยแย่มากครับ หมดไฟแล้ว
เปิดฝา
นี่ไงคนนี้มีไฟอยู่ครับนี่ไฟรุ่นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้ขนาดช่างนี้ทีมงานนะครับ แล้วก็ทำเองด้วยบ้านช่างเขาเป็นอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยครับ
แสดงว่า
พอทำเสร็จแล้วก็จะรื้อครับรื้อไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยครับคิดไม่ได้ดูในช่องแอร์อย่างใหญ่ครับ เขาเรียกแอร์อะไรครับเนี่ยครับ
แอร์สี่ทิศทางครับ
โอเคครับไม่ใช่แอร์จีนะครับขออนุญาตใส่รองเท้าก่อน
แอร์กี่นั่งอยู่โน่นครับ
นี่ยังนี่สร้างคือมีแก้วนี่ยังครับบงม่วงนี่ โอ้ย นายเนาะเฮ็ดงานแล้วก็นี่ที่ครับเขาว่าสำบ่เฮียนบ่แล้วเทียแล้วเนาะ เมียก็ดูแลจะว่าจังไดดอกโอ้เอาไม่โลดครับหาไม่โลดเด้อ เอายักสองคนพุ่น คันหาได้เพื่อผมเนี่ยเด้อ บอกคอยเด้อเขาสิได้ยินเฮา
เห็นยูทูบอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านอันนี้บริเวณอะไรครับเสียหน่อยครับ
บริเวณเคาน์เตอร์บาร์ครับ
เคาน์เตอร์บาร์
จะติดทีวีครับ
เคาน์เตอร์บาร์จะติดทีวีอย่างนี้รอบๆจะเป็นป่ามันครับบรรยากาศดีมากครับบ้านสวนครับ นี่ครับ มันก็กว้างพอสมควรครับรอบๆบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่ามันครับ ป่ามันครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆสวยมากครับ ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านครับ เครื่องมือเต็มไปหมดเลยครับ ก็ทำเองบ้างนะครับ ช่างบ้างอันนี้ก็จะเป็นมุมรอบๆบ้านครับ นี่ด้านนอก ปึ๊บ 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 รอบๆครับบรรยากาศรอบๆ อันไหนหลังบ้านนี่โฟกัส นี่หลังบ้านเหรอลูก อันนี้ก็เป็นลูกสาวครับแก๊งลูกสาวลูกชายครับ นี่ครับ
เจ๊หันหน้ามาหากล้อง
อันนี้เจ๊อะไรครับ
โฟกัสค่ะ
โฟกัสคนสวยอันนี้น้องอะไรนี่
น้องเล
น้องเลสองคนนี้แหละครับ
อีฟค่ะ
เอายิ้ม ชื่ออะไรครับนี่
อีฟค่ะ
อีฟค่ะคนนี้แหละครับ
อ้ำครับ
อ้ำครับ อันนี้ก็เป็นลูกสาวทีมงานกันครับ อยู่หลังบ้านกันนะครับ ไหนบอกว่าตีแบตไม่เห็นตีแบตเลย
ลูกแบดหายค่ะ
หายไปไหนอ่ะ ฮะ
อยู่นู่นค่ะ
แล้วคนนี้อ่ะชื่ออะไร
import ค่ะ
Import
ลูกแบดไปนู่นแล้ว
Import แปลว่าอะไรคะ
นำเข้าค่ะ
นำเข้า อ่ะนำเข้ามาจากไหนอ่ะ เอา <laughs> นี่ก็เป็นมุมเนี่ยหลังบ้านรอบๆครับผม
ที่บีเป็ด
นี่ครับ
มันหายไปไหน มันหายไปในป่า
สีรู้สึกนี้สีจะเป็นสีที่3แล้วนะครับที่เปลี่ยนครับ ครับผม
ให้เจ็บ
นี่แรกๆก็มาทำห้องน้ำไว้ก่อนครับ ห้องน้ำแทงน้ำครับ
ให้เจ็บ
ค่อยๆทำครับทำไปเรื่อยๆครับ ครับผม
ไปไหน
นี่ก็ฝั่งนี้ก็ เสียหนุ่ยเขากำลัง ปิ้งย่างครับเนื้อโคขุนครับผม
เนี่ยขอบคุณครับ
ของแซ่บครับนี่ครับดูครับโอ้
ส่งมาจากญี่ปุ่นครับ
ควนหุยหุยเหรอครับนี่คุณอ่ะ
ส่งมาจากญี่ปุ่นครับ
เป็นอะแซ่บบ่
แซ่บมากครับเพราะว่าเป็นเนื้อคัดครับ คัดเฉพาะหัวแม่นะครับนี่
เนาะ
อยู่ประมาณอายุ18ปีเอ้ย18 เดือนถึง19 เดือนครับผมแต่เลยนี่ไปมันจะออกหยาบๆครับเพราะมันเป็นงัวเถ่า
แมนบ่
แมนครับผมถ้าสิเอาสาวสักหน่อยเกินไปมันสิพลอยเกินไปมันบ่ละลายในปากครับ
ครับผมเนื้อครับไปค้นย่างอันไหนแซ่บกว่ากัน
ก็คนอย่างนะครับ
แมนบ่
แมน
เป็นตาแซ่บครับ
แซ่บครับเพราะยังมาตีก็สิว่าเจ้าของแซ่บ คนเคยกินแล้วเนี่ยเขาหนีไปแล้วเขากลับมากินอีกรอบนะ
นั่น
ก็เลยว่ามันต้องแซ่บแต่เดี๋ยว
confirm ไหมล่ะครับ
confirm ครับผม
<laughs> อันนี้ใครครับมาไงเนาะ
เฮ้ย อยู่กับบอกป้อม
เอา นี่ครับ
อยู่กับบอกป้อม
เสี่ยเอ็มครับ เจ๊อ้อมครับผม มาดูงานไว้จะสร้างไว้ให้ลูกอยู่ครับคนละหลังครับผมบอกอุ้ยหลังเดียวพอแล้วเจ๊อ้อมบอกอุ้ย
ฮะ
ตังเยอะมาหลังเดียวได้ไงต้องคนละหลัง นั้นเลยครับอันนี้ห้องอะไรครับ เสียหน่อยครับนี่ห้องอะไรครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันเป็นห้องเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับหน้าบ้าน แล้วตรงนี้ห้องอะไรครับข้างๆกัน
ห้องลูกสาว
ห้องลูกสาว อ๋อ ในห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวครับ นี่ เดี๋ยว ถึงไหนเราจะอัปเดตให้ดูทีนึงครับตอนนี้เรามาดูคร่าวๆก่อนครับ
ไอ้ตัวนี้ทำไมเยอะเลยแบบ
นี่ครับเจ้าของบ้านครับ เจพรมืดๆครับ มืดๆแล้ว มองไม่เห็นเอาอย่างนั้นแหละคุณไม่สวยก็อยู่มุมมืดอย่างนั้นแหละนะ ฮะเผื่อเขาทีมงานอยากดูว่าเจ้าของบ้านสวยไหม
สวยค่ะ
สวยอ๋อ ครับผม ข้างๆไม่ต้องพูดถึงครับมีแต่ป่าครับ
เนื้อที่ประมาณ150 ไร่
ครับผมประมาณ150 ไร่ครับ รวมของคนอื่นนะครับครับ บรรยากาศรอบๆปกติจะเป็นป่ามันนะครับบรรยากาศจะดี ไอเซต800นี่ก็เป็นของแต่งซิ่งไว้จิ้มจิ๋มของเสียหนุ่ยเขาครับ ผู้ชายนอกระบบนะครับ นี่ Z800ครับแรดแรดแรด ของวางเต็มไปหมดเลยครับนี่ ทรายครับ หิน จากสมยงค้าไม้ครับ ใครสนใจก็ไปสั่งเด้อครับแวงใหญ่เราครับสมยงค้าไม้ครับ ก็ครัวสองพี่น้องครับ เขามีหลายธุรกิจครับเสียทิพย์ ครับผม เขาชอบไปท่องเที่ยวทั่วไทยกับเสียหนุ่ยครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตทีมงานบิ๊กไบค์เรื่อยๆครับพวกนี้
อ๋อ มีอะไรก็ค่อยๆอัปเดตไปนะครับ ตอนนี้ หาคนซ้อนท้ายอยู่ครับ
นี่ อันนี้พูดเล่นพูดจริงหาคนซ้อนท้าย
ผมพูดจริงครับ
แบบนี้ก็ขอบายละครับบ่ซ่อนแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรรัน channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ